สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุคนสุหมองสุบอนเนาะพบพ่อกับสองน้องแทนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็แม่น้องแทนก็ได้มาแต่เช้าพุ่นแหละพี่น้องแต่ว่าแม่น้องแทนน้องก็สิถ่ายนะพี่น้องเนาะ
สวัสดีพี่น้องล่างถ้วยแล้วแล้วมานั่งพี่น้องเลย
มากับย่านี่แหละพี่น้องเอ้ย มากันหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนก็ห้องก็ซอยสิ้นหมูแล้วพี่น้องเอ้ยแม่ ยังบ่แล้วเหลือน้อยหนึ่ง แม่น้องแทนก็เลยมาชมวิวให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้อง แซ่บบ่ป้า
แม่ มาได้อพี่น้องกินข้าวเท่ากันกำลังหิวข้าวตอนนี้
อาเพิ่นก็มาคือกันพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนแม่น้องแทนอยู่เฮือนมาอยู่สองคนพี่น้องสาม
ไม่ใช่พักค่ะพระเพศผ่าไม่ใส่บ่
มาเฒ่าพ่อ
ยังเลยบ่ยังพักก็ผ่าประเภทใส่ ถามใครถาม ให้ผ่า
นี่คือย่ากำลังสิส่งกาแฟพี่น้องเอ้ย
กาแฟ พักจะผ่านก็เพศผ่า กาแฟกาแฟ
น้ำดำคักปันยังเลยพี่น้องเอ้ย ไผหิวนอนกับมาสดกินเลย
โลด <laughs> น้องก็สดโลด
เออ มาสดกินโลดพี่น้องเอ้ย
เฮาบ่ได้เลี้ยวเบิ่ง บ่มีในนี้มีแต่บ่ฮู้นะ
แม่น้องแทนก็ซอยซี้นหมูแล้วก็เลยลอง ชมวิวให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ มีซี้นหมูพี่น้องแล้วก็มีซี้น งัวพี่น้องเอ้ย
ทงยางบตา ทงยางบนนี้ก้นมันซะก่อน
ถือว่าเนาะลูกหลานนี่ก็ได้ เห็นต้น กระเพิกเลยเนาะถือว่านำแม่
พี่น้อง
ยั่ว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 พี่น้องเอ้ย
ลาบซีน
เนาะก็มีจำนวนอยู่14ต้น ถือว่าผู้ที่หนึ่งกับนางเบิร์นพร้อมด้วยครอบครัวเนาะ100 บาท สองมาก็ถือว่า แม่คูณเท่าเลยแม่เบิร์นเลยเนาะหนึ่งต้น
หอมลงไปพี่น้องเอ้ย
มีปัจจัย100 บาท
หอ
สามนางนิวรณ์พร้อมด้วย
มหอมหอมหอม
เพศเลยเด้อเพศเลยเด้อตักมันตักมา
ครอบครัวมีปัจจัย 20,000 กีบ สี่นางคอน
เจ้าติเอื้อลาบเนาะ
พร้อมด้วยครอบครัวเนาะหนึ่งต้นมีปัจจัย
จ้า
โอ้ยบ่วงฮะนะ
20,000 กีบ
คนลาบก็งามเอื้ออันพี่น้องเอ้ย
ทานอีนอพร้อมด้วยครอบครัวหนึ่งต้นปัจจัย 20,000กีบ
แซ่บแซ่บแซ่บ ทันได้ซีมแล้วสิติดใจพี่น้องเอ้ย
หกทานสีทาพร้อมครอบครัวมีปัจจัย 20,000 กีบ
ซีมแล้วลืมบ่ลง มันบ่แม่นหยังมันบ่แซ่บ
นางดีพร้อมด้วยครอบครัวมีปัจจัย100 บาท
ถ้าได้บ่ลงทางบ่แซ่บ
แต่ทานสู้กันหนึ่งต้น
มันบ่แซ่บ เขาเว้าอยู่เลยบ่แซ่บบ่แซ่บว่าโอ้ยจองก็ได้
มีปัจจัย 20,000 กีบ
หมอใหม่เด้อ
เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยจองก็จองเวียด
เก้านางบัวไข่เนาะหนึ่งต้นมีปัจจัย100
จองกระจองเวียด
ไปแล้วหันเว้าเธอแห่งไป
บาท อันนี้ถือว่ามาเชิญเนาะเพื่อเชิญเนาะเลย
ปิดตากระแงงแงงวะ
จึงบิดสะเลงเงงสะเลงเงงอยู่
ถือว่าปัจจุบันนี้เพิ่นก็สร้างครอบครัวอยู่เนาะบ่
ไปทั้งข้าง
ถือว่ามีปัจจัย 20,000 กีบ
ซีมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อื
11เนาะแม่
คำตอบ
พร้อมด้วยครอบครัวหนึ่งต้นมีปัจจัย100
โอ้บ่จักเลยบ่จัก
บาท
โอ้ยมาล่ะ
12แม่นุวาพร้อมด้วยครอบครัวเนาะคือแม่ผลนั่นแหละ
เอามา เป็นนะพวกมันจังหวะวะ
มีปัจจัย100 บาท 13นี่ก็ผู้เป็นลูกก็คือ
ลงไปหอมอีกห้วยหนาพี่น้องเอ้ย
แม่อุดมเลยเนาะถือว่าพร้อมครอบครัวมีปัจจัย 50,000 กีบ
บ่แม่นผักชีลอยหน้าได้พี่น้องเขา ทั้งพี่น้องห้องวันนั้นเนาะ เขาบ้านภูขากับห้องพักเสริม
14 14 ถือว่าเท่า
อ๋อทั้งผุ่นเอิ้นสาระแหน่แม่นบ่พี่น้อง
แทนแก้วเนาะ
เขาแม่นบ่พี่น้องคอมเมนต์มาบอกให้เด้อพี่น้องเด้อ
100 บาท นี่ถือว่า ลูกหลาน
อันนี้ห้องพักเสริมนี่นะภาษาลาวพักเสริม
เนาะหรือว่าญาติพี่น้องนี่แหละเนาะ
ภาษาลาว
พักเสริมรวมพักเสริมรวม
ถือว่าจะได้ เห็นต้นกระพึกเนาะอุทิศบุญกุศลส่วนนี้ส่วนดวงวิญญาณ
โอ้ยแมงวันกับตัวบ้า
นับเมษาได้เนาะตัวน้อยนี่ก็จะได้ถวายนี่ก็
มา
ถือว่าก็
จะ
อาจารย์ก็ที่ต้นที่ลาแล้วเนาะแต่ว่าไฟย่างอยากมีบุญกุศลเด้อส่วนบุญกุศล
เพิ่นกำลังแต่งผ้าขาวเพนพี่น้องเอ้ย
เพื่ออุทิศส่วนดวงวิญญาณนำลาวเนาะก็เชิญเด้อพี่น้องเอา
เพิ่นกำลังแต่งผ้าขาว
ขึ้นมาทางเจ้าภาพเจ้าศรัทธาก็ถือว่าเอาเงินมาให้ผลว่าเพิ่นจะเฮ็ดให้โลดนี่เนาะมีน้ำหวานดอกไม้ธูปเทียน ลูกหลานผู้ใดเนาะ
เพิ่นกำลังแต่งผ้าขาว
ถือว่ามีน้ำใจใส่ศรัทธาอยากร่วมโมทนาส่วนบุญนำแม่เฒ่าเต้าเนาะเพื่ออุทิศบุญกุศลส่วนนี้ ส่วนดวงวิญญาณของเพิ่นเนาะก็
แม่ ย่าเต้าเพิ่นก็ได้เสียชีวิตเลยเนาะพี่น้องเนาะก็อาจสิฮู้เนาะพี่น้องเนาะ
มาทั้งที่ก็ได้เด้อเนาะลูกหลานหรือว่าญาติพี่น้อง ที่อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ดีเนาะ
อันนี้ผ้าเพนพี่น้องเอ้ย
ถือว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อ สุดท้ายเลยเนาะ
เนาะ อันนี้ต้มกระดูกหมูพี่น้องเอ้ย
ถือว่าก็ได้น้อมนำมาในวัดสุทานก็มีดอกไม้ธูปเทียน
ต้มกระดูกงัวแม่นบ่
เข้า
ต้มกระดูกงัวพี่น้องเอ้ย
ปัจจัยเนาะ ส่วนใจทานต่างๆหรือว่าบางทานก็ถือว่ามีอาหารการกินมีบางหงหรือว่าพักหญ้าข้าวเฮ็ดถือว่าได้มา
หมอมักใหญ่พี่น้องบ่ จักต้มหรือแกงบ่
ส่วนการ ทางแม่เขาเต้านี่แหละเนาะ
ต้มพี่น้อง
อิงใส่ครอบครัวของคนนี้ก็เนาะก็ถือว่ามันก็บ่มีใครยังอยู่นับ มีแต่เท่าลูกเนาะ ถือว่าเพิ่นก็เนาะ มีแต่ลาวนี้เนาะอิงใส่ครอบครัวก็น้อมนำมากะขอบคุณขอบใจหลายๆพี่น้องเฮา
ล้างผักพี่น้องเอ้ย
เนาะ ที่ว่าได้มาร่วมกินร่วมทาน เพิ่นเนาะที่ท่านถือว่าขอให้ดวงวิญญาณของเรานี่ก็ถือว่าขึ้นสู่สุคติสวงสวรรค์ในมื้อนี้เนาะ
ทางนี้ทอด หมู กับหนึ่งเขาพี่น้องเอ้ย ทอดกระดูกหมู ทอดหนังหมู
อะไร ไม้นี่ก็บอกจาก สงสัยมันตายอีกนั่นแหละ
อยู่เทิง อันนี้อยู่เฮือนเพิ่นนะพี่น้อง มีหลายอย่างอยู่นะพี่น้องเนาะ
ตักเลยเมียนมาหรือมา ไปเนาะ ตักที่ละอย่าง
เจ็ดผ้าพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันก็แฮมเลยใจฮ้อนแท้ ยายพรละมันก็บ่ได้กิน น้อยไป กลางมันพักเลยจ้ะ บ่นั่นดอก
มันก็ไข่แห้งมันปวดรวมๆท่าเดียวมันกันนะ
แล้วราคา
ตักแกงนะคะ กูเฮ้ยจะเข่งเขา ตัวนี้หน่อยบ่เฮ้ยตัวนี้หน่อยบ่เฮ้ยเนาะ กูเลยอยู่ข้างนะเฮ้ย
ใหญ่เอามาหกใบ
วันนี้ เจ็บเนาะ เมียนะน้ำเฮ้ย น้ำเฮ้ยก็ขาใหญ่บ่กูขาด
ฮัลโหล เออ ถือว่าเนอกจากทางครอบครัวของนางบุญนี่ถือว่าเพิ่นก็ได้มา ร่วมบุญร่วมกุศลนี่คือว่า น้ำหวานขวดน้อยนี่ก็1แพ็คเนาะถือว่าน้ำดื่มนี่ก็5แพ็คนี่แหละเนาะ พร้อมด้วยเพิ่นก็มาเฮ็ดต้นน้ำอันนี้เนาะเฉพาะทางครอบครัว ของแม่บุ้มหรือว่านางบุ้มเฮาเนาะปัจจุบันนี้ถือว่าเพิ่นก็ได้
มีผ้าขาวเจ็ดผ้านะพี่น้อง มีแต่ศีลนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เป็นแพทย์นี่แหละเนาะหักษาพวกเฮานี่แหละอยู่ที่สุขภาพสุขสว่างเนาะ
งานนี้ต้องมีแต่ศีลนะพี่น้อง
ขอให้ท่านเจ้านั้นถือว่าขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเจ้านั้นนี่ก็เป็นล็อกเตอร์ <laughs> เนาะเอาถือว่าได้มาร่วมอนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลเนาะ
บอกแล้วเขาจะถามเขาบ่ได้ละ
สาวสาวอนกับสาวพอ บ่วงใส่อันเดียวนี่วะ บ่วงนะใส่กาจานพักเด้อบ่วงนะ
เขาใส่ทงพักเขาไว้แล้วค่ะ เอื้อยเมื่อแตงก่อนเด้อ จ้าจะไปเอาผัก
บ่วงใส่จานพักแล้วมันนะ
สวัสดีค่ะ
อืม <laughs> พี่น้องอาจจะเห็นเนาะ <laughs>
เออ ใส่สามเลยนะ ใส่
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
หลายคนอยู่นะพี่น้อง พากันซอยพี่น้องเอ้ย ป้าคนงามเป็นคนซอยกับเอื้อยคนงามเนาะ
ชิมกันเด้อพี่น้อง ชิมมา
เอา ซีมบ่ซะ
เจ้าว่าย่อยพื้นยังบ่จักไอ้ท่อน
หลายคนอยู่ แต่งผ้าขาวพี่น้องเอ้ย ซอยคนละไม้ละมือเนาะพี่น้องเนาะ
อันพระเจ้าว่าเบียงเลยมัน
เลย
ใกล้สิแล้วแล้ว
ใกล้สิแล้วแล้วว่าซะ
สำเร็จแล้ว
พี่น้องใส่นม กาแฟดำพี่น้องเอ้ย กาแฟดำ
เฟสด
กาแฟสด ป๊าดพี่น้อง ไผบ่พอนมมาเอานมอยู่พี่น้อง
ไปบ่พอนมเอานมอยู่เด้อพี่น้อง
อันย่านี่ก็พี่น้องก็อาจสิเคยเห็นเนาะถ้าผู้ใดติดตามย่าโน่เนาะครูโน่เนาะพี่น้องเนาะ
ต้องกูโน่เห็นอยู่ดอก
บ่มีได้เลย บ่ว่า
ต่ออีก
อยู่พี่ก็บ่มีเด้อเฒ่าเอ้ยจอง มันอยู่ทางผู้ เขาใส่อยู่ทางผู้จองนะ
พี่น้อง
บ่หนักเลย
บ่ต้องเอาเบิดคักก็ได้นะพี่น้อง
ผักแล้วมันจังนัว
ยกมือใส่เลยพี่น้องเอ้ย
จอกห้อยใช้บัตรมาเลยตัก เบิดจักปอง
แม่น้องแทนก็สิได้ลาเลยเนาะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน
สบายดีสบายดี
แม่น้องแทนก็นำมาซอยงานคือกันพี่น้องเอ้ยซอยงานนั่นย่าเต้าเนาะ ได้ก็ถ้าผิดพลาดอันใดก็ ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนสบายดี